และผู้มาร่วมนะฮะท่านถามว่าจิตคืออะไร
จิตก็คือตัวเรานะ
ทำอย่างไรจึงจะรู้ว่าเป็นจิตนี่
คือตัวเราเนี่ยฮะ จิตเนี่ยคือตัวเรา ธาตุไม่ใช่ตัวเรา ตอนมันเกิดมันเกิดพร้อมกัน ถ้าภาษาบาลีเขาเรียกปฏิสนธินั่นแหละ เกิดจากมนุษย์ ไปที่ท้องเกิดจากวิญญาณ พวกเทพพวกพรหมพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายข้างล่างมั่งข้างบนมั่ง ตอนนี้นะ มนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก จากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่างไปข้างบนจากมันเป็นมนุษย์ โอ้ นี่คือศึกษากับหลวงปู่หลวงพ่อมา เวียนตลอดเลยฮะ เพราะสรรพสัตว์เยอะมากนะฮะ ประมาณไม่ได้ฮะ พระเจ้าหลายองค์ก็ไม่หมดฮะ เวียนไปเวียนมา เพราะนั้น จิตคือตัวเรา ตัวเราเนี่ย เวลาเราทำกรรมในโลกมนุษย์เนี่ยนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใช่ไหม กรรมนั้นมันก็อยู่ที่นั่นแหละ ไม่ได้เอาไปด้วยแต่จิตเรานี่เป็นตัวบันทึก มันครบองค์ประกอบของกรรม ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ย เรานึกถึงอดีตตั้งแต่เด็กมาเราก็จะจำได้บางอย่างก็จำไม่ได้ ถ้าเราไม่นึกมันมาไหม ไม่มาถ้าเรานึกมันมานั่นคือกรรม ถ้าเรานึกดีๆล่ะ สิ่งที่ดีก็มา ถ้าเรานึกไม่ดีล่ะ มันก็บันทึกสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละ อดีตก็บันทึกนะฮะไม่ใช่ไม่บันทึก นึกใหม่นี่ก็บันทึกใหม่นะเพิ่มนะฮะ
ครับ
ทำมาแล้วหลายปีแล้วมานึกก็ยังบันทึกอีกอะ เหมือนคนมีทุกข์อะ <laughs> นึกเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น พอนึกนานๆเข้า ชิน ใช่ไหม
ครับ
ความเคยชินแล้วออกยากด้วย
จิตนี่บันทึกทั้งหมดทั้งที่คนจะรู้ไม่รู้จิตมันก็บันทึกเก็บไว้
บันทึกหมดละตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง บันทึกตอนมีมนุษย์เนี่ย ตอนมีรูปมีนามเนี่ย
ครับ
ตอนมีกายกับมีใจนี่แหละ ถ้าอยากให้จิตมันหยุดบันทึก จะต้องสวดมนต์ ใหม่ๆสวดมนต์ก็จะคิดมั่งละ พอนานเข้านานเข้าความคิดก็น้อยลงน้อยลงเพราะเราสวดตลอด
ออก ครับ
ใช่ไหมพอจิตเริ่มเบา เริ่มละเริ่มแยกความคิดได้แล้ว เวลาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ใช่วันสองวันหรือปีสองปีไม่ใช่สมอง
ครับ
ไม่รู้ละสวดจนให้รู้แหละ ถ้าไม่รู้อย่าเลิกสวด
ครับ ถ้าสวดไปจนจิตเบามันจะไม่สนใจว่ามันกี่รอบมันกี่จบมันกี่ชั่วโมงมันจะไปเรื่อยแหละครับ
มันไม่มี หรอกมันเบามันสบาย มันเหมือนกับร้องเพลงอะนะท่านบอก ร้องเพลงเนี่ยเวลาเองร้องจะเพลงอะไรก็ตามเมื่อ เองมีความรู้สึกทันทีเลย ถ้าเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงปกเพลินใจอะไรพวกเนี้ย <laughs> เข้าไปถึงเนื้อเพลงทันทีเลยแต่ถ้าสวดมนต์นะนะโมพุทธายะ
ครับ
ได้แต่นะโมพุทธายะ
ง่วงนะ
ความรู้สึกไม่มีแล้ว <laughs> ใช่ไหม ใช้เวลาขนาดไหนจึงจะเข้าไปถึงพุทธมนต์นะ
ครับ
ถ้าเข้าได้ก็สาธุด้วยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือน ร้องเพลงนั่นแหละ มันต่างกันตรงที่ สุขจริงๆ
ครับ
<laughs> ถ้าร้องเพลงถ้าไม่ได้ร้องก็ไม่สุขแล้ว
คือสุข ชั่วคราว ครับ
<laughs> ถ้าสุขเรื่องสวดมนต์เนี่ยมันสุขตลอดชีวิตนะ
อันนี้แหละสำคัญนะหลวงตาคนที่เข้าได้กระแสจริงๆของพุทธมนต์เนี่ยผมว่าน้อยมาก ส่วนมากจะ แผ่วๆ แต่ผมว่าแค่สวดเบาก็พอแล้วเบา จิตเบาไม่ออกนอกกายมากไปอยู่กับพุทธ
โอ้โห ทำได้ก็สาธุแล้วล่ะ